สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ในส่วน Safety Index Future นะคะ เอส ห้าสิบ เอส สิบหก เมื่อวานก็ร่วงลงมาปิดที่ระดับ แปดร้อยแปดสิบห้า จุดนะคะ แถวๆนั้นก็มองว่าแรงกดดันนะคะ มาจากการที่นักลงทุนเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่มั่นใจต่อแนวโน้มของการไหลเข้าของเม็ดเงินลงทุนต่างชาตินะคะ แม้ว่าในส่วนของผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เองเนี่ยจะส่งสัญญาณในเรื่องของการชะลอการขึ้นดอกเบี้ยเหลือสองครั้งในปีนี้นะคะ ซึ่งดูก็ไม่ได้เรียกว่าผิดไปจากที่คาดการณ์กันเอาไว้ว่าเฟดเนี่ยจะชะลอในส่วนของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยออกไปนะคะ เนื่องด้วยความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกเองนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยเรามองว่าในเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกเองที่ดีดตัวขึ้นจากความคาดหวังว่าผู้ผลิตน้ำมันจะสามารถแก้ไขปัญหาอุปทานน้ำมันที่ล้นตลาดได้นะคะ ในการประชุมเดือนเมษายนที่จะจัดขึ้นที่กรุงโดฮานะคะ ก็คิดว่าอาจจะยังเป็นแรงหนุนต่อหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเรานะคะ ในระยะสั้นที่มีการตอบรับในเชิงบวกต่อประเด็นดังกล่าวนะคะ ส่วนเช้านี้เองเนี่ยในส่วนของตลาดหุ้นภูมิภาคนะคะ เปิดมาส่วนใหญ่เป็นบวก แต่ว่าในส่วนของตลาดหุ้นญี่ปุ่นเองเนี่ยดูเหมือนว่าจะได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของเงินเยนที่ค่อนข้างแรงนะคะ เทียบกับดอลลาร์สหรัฐ เรียกว่าเป็นการแข็งค่าสูงสุดในรอบกว่า เจ็ด เดือนนะคะ ก็อาจจะมีความกังวลในเรื่องของผลกระทบจากการแข็งค่าดังกล่าวนะคะ ขณะที่ค่าเงินบาทก็เช่นเดียวกันนะคะ แข็งค่าขึ้นแต่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ก็คงต้องเอ่อจับตาดูกันต่อในเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจโลกนะคะ จากรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็ในเรื่องของการประชุมกนง.ในบ้านเรานะคะ ซึ่งคาดว่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เดิมนะคะ ก็มองในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส สิบหก เองเนี่ย น่าจะแกว่งตัวลักษณะไซด์เวย์นะคะ มีจังหวะที่ rebound กลับขึ้นมาได้บ้างเหมือนกันระหว่างวันนะคะ หลังจากที่ลงแรงเมื่อวานนี้ มองกรอบการเคลื่อนไหว แปดแปดสองถึงแปดเก้าสอง จุดนะคะ กลยุทธ์การลงทุนเนี่ย เมื่อวานตัดขาดทุนสถานะลองเอ่อที่ แปดร้อยเก้าสิบจุดเก้าศูนย์ จุดนะคะ ที่เปิดเอาไว้ แปดร้อยเก้าสิบจุดเก้าศูนย์ จุดไปนะคะ ช่วงบ่าย วันนี้ก็ลุ้นลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็รอที่ระดับ แปดร้อยแปดสิบสอง จุดนะคะ เป้าหมายทำกำไร แปดเก้าศูนย์ แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุด แปดเจ็ดเก้า ค่ะ ส่วน Single Stock Future เองนะคะ เอ วี เอช สิบหก นะคะ เมื่อวานก็ปิดไปที่ระดับ ห้าจุดสามห้า บาท มองว่าในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ยก็ยัง มีความเป็น bullish อยู่นะคะ โดยมองว่าโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไป ห้าจุดสี่ศูนย์ บาทเนี่ยก็ยังมีนะคะ อย่างไรก็ตามเองเนี่ย ถ้าปิดอ่อนตัวลงมาต่ำกว่าระดับ ห้าจุดสองเก้า บาทก็ให้เลือกล็อกกำไรออกไปก่อนนะคะ เนื่องจากว่าตัวราคาน้ำมันเนี่ยเราคงต้องตามดูต่อ ถ้าดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างแรงเนี่ยอาจจะมี ประเด็นเข้ามากดดันในส่วนของราคาหุ้นแล้วก็ราคาฟิวเจอร์ได้อยู่เหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ